สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามีตำนานความรักสองเผ่าพันธุ์มาเล่าสู่กันฟัง เป็นตำนานของประเทศกัมพูชาครับ เรื่องพระทองกับนางนาคที่มีความสำคัญมาก ถึงกับบางแห่งกล่าวว่าเป็นสัญลักษณ์ในวัฒนธรรมของกัมพูชา หรือนิทานตำนานที่เล่าถึงบรรพบุรุษเลยทีเดียว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังกันเลยครับ สมัยพุทธกาลเมื่อครั้งพุทธองค์ทรงมีพระชนมายุราวแปดสิบพรรษาจวนจะปรินิพพานได้เสด็จมายังดินแดนแห่งนี้กับพระอานนท์มาอยู่ที่กลางเกาะแห่งหนึ่งในเกาะนั้นก็มีต้นมันหรือต้นทะโลกอยู่ต้นหนึ่งต้นไม้นี้ประกอบไปด้วยกิ่งก้านสาขามากมายและก็มีโพรงในลำต้นด้วยเป็นโพรงของพญานาคครับที่เคยพาบริวารมาเล่นสถานที่นั้นบ่อยๆเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับที่เกาะแห่งนั้นใต้ต้นหมันนั้นก็มีรุกขเทวดาที่รักษาต้นไม้นั้นเนรมิตเป็นที่บรรทมให้ต่อมาพญานาคได้พาบริวารขึ้นมาเล่นตามปกติก็ได้เห็นพระพุทธเจ้าก็น้อมถวายบังคมขอฟังธรรมจากพระองค์พระองค์ก็ทรงเทศนาโปรดเหล่านาคนั้นจากนั้นเทวดาที่อยู่บริเวณนั้นก็มาฟังด้วย เหล่าฝูงนาคเทวดาที่ฟังธรรมนั้นใครที่มีบารมีแก่กล้าก็สำเร็จมรรคผลเป็นโสดาและสกิทาคามีเป็นต้นจากนั้นต่อมาพระองค์ก็เสด็จขึ้นไปยังดาวดึงส์พิภพเพื่อบิณฑบาตและก็แบ่งส่วนอาหารบิณฑบาตนั้นให้แก่พระอานนท์ไปฉันด้วย ในขณะที่พระองค์ทรงฉันอาหารอยู่นั้นนะครับตะกวดที่อยู่บริเวณนั้นได้กลิ่นอาหารจึงออกมาคำนับพระพุทธองค์จึงปั้นก้อนอาหารโยนให้ เมื่อตะกวดนั้นกินอาหารนั้นแล้วก็แลบลิ้นเลียปากจนเห็นลิ้นเป็นสองแฉกพระพุทธองค์เมื่อเห็นดังนั้นก็ทรงแย้มพระโอษฐ์พระอานนท์จึงถามถึงเหตุที่แย้มนั้นพระพุทธองค์ทรงทำนายโดยบอกแก่พระอานนท์ว่าจำเดินแต่นี้ต่อไปภายหน้าเกาะโคกมันนี้แผ่นดินจะงอกเงยขึ้นอีกใหญ่กว้างแล้วจะเกิดเป็นนครหนึ่งซึ่งสัตว์ตะกวดมีจิตเลื่อมใสศรัทธามากราบถวายบังคมต่อองค์พระตถาคตด้วยอำนาจกุศลที่โสตประสาทได้ยินศัพท์สำเนียงพระสัทธรรมเทศนาแห่งพระตถาคตในเมื่อเวลาสำแดงไปให้พญานาคและฝูงเทวาได้สดับรับฟังนั้นเมื่อตะกวดนี้สิ้นชีพแล้วจะได้ไปเกิดบนสวรรค์และจะจุติลงมาเป็นกษัตริย์องค์หนึ่งครองกรุงอิทปัตนครและพระราชบุตรของกษัตริย์องค์นั้นจะได้เสด็จมายังตรงนี้จึงพญานาคที่ได้มาฟังพระธรรมเทศนานี้เองจะได้มาสร้างพระนครเป็นราชธานีใหญ่แก่พระราชบุตรของกษัตริย์พระองค์นั้นประทับอยู่ แล้วขนานนามพระนครเรียกว่ากรุงกัมพูชาธิบดีส่วนนานาประเทศเรียกว่าเขมรภาษา รู้การต่อไปภายหน้าพระอินทราธิราชจะได้มาสร้างปราสาทถวายเรียกนามเมืองอินทปัตนครเป็นสองชื่อ และบรรดามนุษยชาติในพระราชธานีนี้จะพูดจาสิ่งใดๆไม่ค่อยยั่งยืนอยู่ในสัตยานุสัตย์โดยบุรพกษัตริย์ผู้ตั้งตนแผ่นดินมีชาติกำเนิดจากสัตตะกวด อันมีลิ้นแฝดแตกแยกออกเป็นสองซีกเมื่อตรัสทำนายเหตุการณ์ดังนี้แล้วนะครับพระองค์ก็เสด็จกลับแล้วก็ไปถึงกุชินารายณ์เสด็จเข้าสู่อุทยานประทับอยู่ภายใต้ต้นรังทั้งคู่แล้วก็เข้าสู่พระนิพพาน จากนั้นต่อมาตามราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาระบุว่าพุทธศักราชเท่าใดไม่ปรากฏในการนั้นยังมีกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามอัสชัยราชพร้อมด้วยเสนามาตย์ราชบริพารประมาณห้าร้อยได้เสด็จลงเรือสำเภาเพื่อประพาสในท้องทะเลหลวงเมื่อถึงกลางมหาสาครสำเภาได้ถูกลมพายุร้ายพัดมาจนกระทั่งถึงเขาดงรักซึ่งเวลานั้นเป็นฝั่งแห่งมหาสาครเรือสำเภานะครับถูกพายุพัดจนแตกกษัตริย์นั้นจะเสด็จกลับคืนพระนครก็ไม่ได้พระองค์จึงให้สร้างเมืองขึ้นที่ฝั่งทะเลนั้นเพื่อไพร่พลจะได้พักอาศัยอยู่ และที่นั่นก็อยู่ใกล้กับเกาะโคกมัน พระเจ้าอัสชัยราชประทับอยู่ที่เมืองสร้างใหม่ณฝั่งทะเลนั้นราวห้าสิบปี จึงบังเกิดมีราชบุตรพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่ากรวารราชเมื่อพระราชบุตรมีพระชนมายุได้ยี่สิบพรรษาพระเจ้าอัสชัยราชผู้เป็นบิดาก็เสด็จสวรรคตเมื่อพระชนมายุได้เก้าสิบพรรษา พระเจ้ากวารราชก็ขึ้นครองราชย์แทนพระบิดาอยู่ต่อมาก็มีราชบุตรบุตรีสืบสันติวงศ์ต่อเนื่องกันเป็นลำดับจนการช้านานประมาณหลายช่วงกษัตริย์พุทธศักราชเท่าไรไม่ปรากฏมาจนถึงรัชกาลของกษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าอาทิตยวงศ์ครองกรุงอิทปัตพระองค์มีราชบุตรห้าพระองค์ทรงจัดให้พระราชบุตรสี่พระองค์ไปครองประจันตประเทศซึ่งตั้งอยู่รอบมหานครบุตรทั้งสี่นี้มีพระบุตรองค์กลางพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระทองผู้ครองประจันตประเทศอยู่ข้างทิศทักษิณส่วนองค์ที่ห้านะครับซึ่งเป็นองค์สุดท้องนั้นก็อยู่กับบิดาเพราะว่ายังทรงพระเยาว์อยู่แต่เมื่อถึงฤดูทศมาสนะครับโอรสทั้งสี่ที่ไปครองเมืองต่างๆก็จะมากราบถวายบังคมพระราชบิดาไม่ได้ขาดการต่อมาเมื่อถึงเวลาที่จะมาเข้ากราบถวายบังคมพระราชบิดาดังเช่นเดิมนะครับพระราชโอรสทั้งสี่ก็พากันเข้ามาในพระราชวังพร้อมกันแต่ตอนนั้นนะครับสมเด็จพระบิดานะครับทรงประชวรมีอาการหนักออกมาท้องพระโรงไม่ได้จึงให้ราชบุตรองค์น้อยนะครับออกมารับแทนพระองค์ทีนะครับบุตรองค์น้อยก็ทรงพระดำริว่า ตัวข้าจำต้องนั่งภายใต้เศวตฉัตรจึงจะปรากฏว่าเป็นผู้แทนพระองค์พระราชบิดาเมื่อได้ทรงดำริตกลงในพระทัยดังนี้แล้ว ในเมื่อเวลาเสด็จออกราชการราชบุตรองค์น้อยก็เสด็จขึ้นประทับบนบัลลังก์ ซึ่งตั้งอยู่ภายใต้เศวตฉัตรตามประเพณีแห่งกษัตริย์และเมื่อเหล่าบรรดาโอรสถวายบังคมเมื่อเสร็จแล้วก็กลับคืนไปยังบ้านเมืองของตนแต่ส่วนพระทองนะครับทรงมีการคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องนี้เพราะเมื่อพระองค์เสด็จถึงนครของพระองค์แล้วก็ปรึกษากับมุขมนตรีทั้งปวงว่าบัดนี้สมเด็จพระบิดาทรงพระกรุณายกพระอนุชาธิราชให้ครองพระนครหลวงเป็นแน่พวกเราทั้งหลายถึงแม้เป็นพระเชษฐาก็ต้องมากราบถวายบังคมเช่นนี้ไม่ควรเลย เมื่อคิดได้ดังนั้นนะครับพระองค์ก็ไม่พอใจจึงยกทัพไปล้อมราชธานีของพระราชบิดา ฝ่ายพระอาทิตยวงศ์ผู้เป็นบิดาเมื่อทรงทราบก็พิโรธอย่างมากเวลานั้นเองนะครับบุตรองค์น้อยจึงกราบทูลขอรับอาสาเพื่อที่ออกไปพบกับพระทองพร้อมกับอธิบายเจรจาว่าการที่พระราชบิดาได้มอบหมายให้ท่านนั้นออกมาแทนพระองค์นั้นไม่ใช่เป็นการยกสมบัติให้แต่เป็นการออกมาท้องพระโรงแทนพระบิดาเพราะว่าพระราชบิดาป่วยนั่นเอง เมื่อพระทองนะครับทรงทราบความนี้แล้ว ความโกรธเคืองที่เคยมีแต่ก่อนก็กลับกลายเป็นตกพระทัยกลัวจึงอ้อนวอนขอพระราชทานอย่าได้รับอาญาหรือโทษใหญ่เลยพระอนุชาเมื่อได้ยินดังนั้นนะครับจึงไปขอกับบิดาให้ แต่พระราชบิดาไม่ยอมครับตรัสว่าถ้าลูกคนใดไม่ตั้งอยู่ในความซื่อสัตย์กตัญญูแล้วกูไม่อยากได้ยินชื่อเสียงเลยจะเอาไว้ให้อยู่ใกล้ชิดนั้นต่อไปไม่ได้เพราะได้เกิดมีเรื่องแตกร้าวความสามัคคีต่อกันอย่างนี้เสียแล้วต้องตัดผมและขับไล่ออกจากบ้านเมืองไปเสีย มุขมนตรีนะครับเมื่อรับองค์การแล้วก็พากันไปถึงที่ประทับของพระทองแล้วก็จับพระทองกับพวกพ้องตัดผมที่เกล้ามวยทั้งไพร่และนาย แล้วก็ขับไล่ออกจากบ้านเมืองทั้งครอบครัว ฝ่ายพระทองนั้นก็หนีเร่ร่อนไปในเขตแดนจามจึงสั่งครอบครัวหยุดเพื่อตรวจขานชื่อที่ตรงนั้นจึงชื่อว่าบ้านครัวขานนานมานะครับก็เรียกว่าเป็นกุขานหรือกุขันในเวลาต่อมาจากนั้นพระทองครับทำไมตรีกับกษัตริย์จามเมื่ออยู่นานไปครับพระทองก็เกิดขัดแย้งกับพระราชาจามในเรื่องแย่งดินแดนทั้งคู่โต้เถียงกันไม่หยุดยั้งจนเลิกนับถือกัน พระทองได้ยกทัพขับไล่กษัตริย์จามจนหนีไปอยู่จำปาสักซึ่งเป็นอาณาเขตของกรุงศรีสัตนาคณหุตแต่บางแห่งนะครับระบุว่าพระทองนะครับด้วยเหตุที่เป็นใหญ่แห่งเกาะนั้นและเพราะได้นมัสการพระพุทธองค์มาตั้งแต่อดีตชาติจึงเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเมื่อเวลาดึกสงัดได้ทรงพาอำมาตย์ซึ่งเป็นที่ไว้พระทัยนำเอาทองก้อนหนึ่งที่ปลอมจารึกพงศาวดารไปฝังดินไว้ที่โคนต้นหมันในจารึกมีความไว้ว่าได้มาหักร้างถางป่าบนดินแดนที่เป็นเกาะนี้ตั้งแต่เพิ่งมีขึ้นและได้ฝังก้อนทองเท่าผลมะขวิดไว้ที่ต้นโคกมันลึกสามศอกไว้เป็นหลักฐานผืนแผ่นดินนี้ต้องให้พระทองผู้เป็นหลาน จากนั้นพระทองนะครับจึงได้สั่งให้ทหารไปไล่พระราชาจามออกไปจากดินแดนนั้นโดยอ้างถึงจารึกที่ตนปลอมขึ้นมา ถึงแม้พระราชาจามนะครับจะไม่ทรงเชื่อนะครับคิดจะยกทัพมาโจมตีแต่ฝ่ายพระทองก็คาดการไว้แล้วนะครับก็โจมตีก่อนเลยครับแล้วก็สามารถจับพระราชาจามกับไพร่พลได้พระราชาจามนะครับทรงขออ้อนวอนชีวิตเอาไว้แล้วก็จะยอมถวายแผ่นดินและไพร่พลให้ฝ่ายพระทองก็ตกลงตามนั้นแต่ต่อมาพระราชาจามด้วยความคับแค้นใจนะครับจึงกระอักโลหิตสิ้นพระชนม์ไป หลังจากนั้นพระทองนะครับทรงชักชวนไพร่พลบริวารออกเที่ยวตามเนินทรายที่เพิ่งงอกขึ้นใหม่เมื่อเสด็จออกไปนะครับเป็นเวลาน้ำลดจึงสามารถท่องเที่ยวไปได้แต่ทีนี้ต่อมานะครับน้ำขึ้นนะครับจึงทำให้กลับเมืองไม่ได้พระองค์จึงทรงหาที่บรรทมเพื่อรอเวลาน้ำลด จะได้กลับพระนครได้นะครับ จนเวลาดึกสงัดฝ่ายนางทาวดีซึ่งเป็นธิดาพญานาคได้นำเอาไพร่พลบริวารหญิงแปลงกายมาแทรกแผ่นดินขึ้นมาเที่ยวเล่นยังโลกมนุษย์ฝ่ายพระทองนะครับเมื่อเห็นนางนาคเข้าจึงผูกสมัครรักใคร่และฝ่ายนางนาคเองนะครับก็ชอบตอบด้วยนางก็ขอปฏิญาณถวายให้รั้งรออีกเจ็ดทิวาขอให้พระทองจัดเครื่องราชบรรณาการนำมาประดิษฐานคอยถวายพระราชบิดาไว้ณสถานที่นี้กล่าวเสร็จนางก็กลับเมืองบาดาลไป ต่อมาเมื่อครบเจ็ดวันฝ่ายพระทองก็จัดสรรเครื่องราชบรรณาการพร้อมด้วยเสนามาตย์ไปประทับที่เนินโคกหมันฝ่ายนางนาคก็ไปทูลเรื่องนี้กับบิดาของตนนะครับเมื่อพระราชบิดาทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดก็ยินยอมนะตามที่พระนางปรารถนาไว้ทรงให้จัดไพร่พลบริวารพร้อมเครื่องบรรณาการด้วยแห่แหนพระธิดาไปยังโลกมนุษย์จนพบกับพระทองจึงได้ไต่ถามถึงตระกูลวงจนมีความยินดีครับยอมยกบุตรให้แล้วก็ทรงสำแดงเดชสูบน้ำที่ตรงนั้นให้แห้งเกิดเป็นแผ่นดินกว้างใหญ่ขึ้นจึงเนรมิตให้เป็นปราสาทราชวังมีป้อมปราการโอฬารพร้อมสรรพ แล้วก็ทำพิธีอวหมงคลคราภิเษกพระราชบุตรีเป็นพระมเหสีแห่งพระทองให้ครองพระนครโคกมัน ทรงพระนามพระบาทสมเด็จพระเทวงศ์อัศจรรย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินพระนามพระนครใหม่ตามเหตุซึ่งได้เกิดโดยฤทธิพญานาคนิมิตนั้นเรียกว่ากรุงกัมพูชาธิบดีพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้เป็นปฐมกษัตริย์แล้วก็ทรงยกนางนาคเทพีเป็นเอกอัครมเหสีมีนามว่าท้าวดีบรมบพิตรเมื่อเสร็จการพระราชพิธีราชาภิเษกแล้วนะครับพญานาคพร้อมกับบริวารก็อำลากลับลงสู่เมืองบาดาลของตน ที่นี้ฝ่ายพระทองมีพระทัยนะครับอยากจะเห็นเมืองบาดาลหรือนาคพิภพจึงได้อ้อนวอนกับนางทาวดีขอให้ช่วยพาไปดูสักทีนางจึงให้เกาะผ้าสบายพากันลงไปจนถึงเมืองบาดาลท่องเที่ยวอยู่จนสาแก่ใจนะครับจึงกลับคืนสู่เมืองมนุษย์ และด้วยเหตุนี้นะครับจึงมีคำกล่าวว่าเกิดประเพณีสืบทอดกันมาคือเมื่อตอนส่งตัวบ่าวสาวเข้าเรือนหอเจ้าบ่าวต้องเกาะชายสบายเจ้าสาวให้แน่นตามอย่างที่พระทองเกาะสบายนางนาคเพื่อลงไปยังเมืองบาดาลนั่นเอง ตำนานพระทองนะครับยังชวนให้ตั้งคำถามมากมายเช่นที่อาจารย์สุจิตต์ วงศ์เทศตั้งข้อสังเกตว่าในตำนานสำนวนแรกที่เล่าว่าพระทองเป็นโอรสองค์หนึ่งของกษัตริย์จามแล้วมาแต่งงานกับนางนาคนิทานสำนวนนี้มีโครงเรื่องคล้ายกับนิทานที่พบในจารึกจำปาเรื่องพราหมณ์โกธัญญะจากอินเดียมาแต่งงานกับนางนาคโสมะตรงนี้นำไปสู่การตีความได้หรือไม่ว่าเรื่องพระทองโอรสกษัตริย์จามกับนางนาคอาจเป็นตำนานดั้งเดิมก่อนที่จะเกิดตำนานเรื่องพราหมณ์โกธัญญะที่พบในจารึกทั้งนี้เพราะจามเป็นพวกที่นับถือฮินดูมาก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นมุสลิมในภายหลังนอกจากนี้ยังมีหลักฐานหลายข้อที่สนับสนุนคำอธิบายว่าจามเป็นพวกที่บุกเบิกการค้าทางทะเลกับผู้คนแถบนี้มาก่อนจึงน่าจะมีความสัมพันธ์ทางสังคมวัฒนธรรมกับผู้คนในแถบนี้มาแต่ดึกดำบรรพ์พระทองจึงอาจเป็นสัญลักษณ์ของพวกจามมากกว่าพวกพราหมณ์จากอินเดียก็เป็นได้ ในขณะเดียวกันก็มีกล่าวว่าพระทองนั้นหนีมาจากเมืองมอญอาจเป็นเครื่องสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างกรุงกัมพูชากับอาณาจักรในพม่าโดยเฉพาะอาจเกี่ยวกับการสืบทอดศาสนาลัทธิลังกาวงศ์จากมอญสู่กัมพูชาทั้งนี้มีหลักฐานว่าราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดหรือหลังพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย กัมพูชาได้เปลี่ยนการนับถือฮินดูมาเป็นนับถือพุทธศาสนาซึ่งน่าจะแพร่มาจากลังกาเข้าดินแดนมอญพม่าผ่านสยามประเทศแล้วจึงมาถึงกัมพูชา อย่างไรก็ดีนะครับผมไม่ว่าพระทองจะเป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายใดแต่ตำนานพระทองนางนาคนั้นชี้ให้เห็นถึงชัดเจนว่านาคเป็นผู้สร้างบ้านแปลงเมืองให้มั่งคั่งมั่นคงและด้วยความรักของทั้งสองนี้จึงเกิดเป็นประเพณีที่เจ้าสาวต้องจีบหมากพลูคำหนึ่งใส่มือเจ้าบ่าวรวมทั้งประเพณีที่เจ้าบ่าวต้องเกาะสบายของเจ้าสาวตอนส่งตัวเข้าหอแล้วก็เกิดเป็นตำนานบทเพลงที่บรรเลงมาตราบจนปัจจุบันดังนั้นจึงเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของคติความเชื่อเรื่องนาคในดินแดนอุษาคเนย์ได้เป็นอย่างดีนั่นเอง เอาล่ะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของตำนานพระทองกับนางนาคที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้ก็หวังว่าเรื่องนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ฟังทุกคนทุกท่านหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ